ยินดีต้อนรับคณะนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เข้าสู่โรงเรียนบ้านหาดเค็ดด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านหาดเค็ดตั้งอยู่เลขที่ 207 หมู่ที่ 1 ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางอำไพพันธ์แสนบูรณพันธ์เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆรวมทั้งสิ้น 17 คนครับมีจำนวนนักเรียน 89 คนแบ่งเป็นระดับประถมวัยจำนวน 6 คนระดับประถมศึกษาจำนวน 52 คนและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 31 คนครับภายใต้นโยบายของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้นำนโยบายมาสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการมีการจัดประชุมครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนโดยมีการมอบหมายงานบทบาทหน้าที่รวมไปถึงการวางแผนโครงการตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 2. ด้านอาคารสถานที่มีการจัดบริเวณโรงเรียนให้มีความปลอดภัยมีการดูแลตรวจสอบระบบไฟฟ้ามีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดถูกสุขลักษณะโดยมีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจนและมีการปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมออีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดรวมถึงไฟส่องสว่างให้เพียงพอทั้งโรงเรียน 3. ด้านครูผู้สอนมีการสร้างความเข้าใจร่วมกันในการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลตลอดจนการเตรียมแผนการสอนอย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้ครับให้มีความสอดคล้องกับตารางสอนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยมีการมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมประเภท Active Learning ตามตารางการจัดการเรียนรู้และการบูรณาการเนื้อหาในชุมชนเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันเพื่อสร้างสื่อการสอนและวัดประเมินผลผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านผู้เรียนมีการสร้างแนวทางด้วยการนำของสภานักเรียนเพื่อสร้างข้อตกลงร่วมกันให้ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยมีการรับฟังข้อเสนอแนะของผู้เรียนถึงความสนใจความต้องการของผู้เรียนและความแตกต่างระหว่างบุคคลครับทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมในแต่ละชั้นเรียนและจะส่งผลให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากยิ่งขึ้น 5. ด้านนโยบายเรียนฟรี 15 ปีมีการประชุมวางแผนในการบริหารจัดการระบบอาหารกลางวันอาหารเสริมนมโรงเรียนการจัดสรรงบประมาณเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนโดยมีการวางแผนรวมกับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและจัดสรรงบประมาณสำหรับหนังสือเรียนให้เพียงพอกับนักเรียนเป็นต้น 6. ด้านนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้มุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานตามบริบทของตนเองสร้างความเท่าเทียมและสร้างโอกาสให้กับนักเรียนได้เข้าถึงการศึกษา ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยมีการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากร สื่อ เทคโนโลยี ตามความขาดแคลนและความจำเป็นครับ ให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และนำไปสู่ภาพความสำเร็จตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ อย่างมีประสิทธิภาพ 7 นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการมุ่งเน้นความปลอดภัย ตลอดจนการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกัน การสร้างเครือข่าย และสร้างความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหาดเค็ดยังมุ่งเน้นนโยบายในการขับเคลื่อนพิซซ่า เพื่อนำความสามารถของนักเรียน ทักษะการอ่าน ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ เน้นความเข้าใจของนักเรียน และแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ ตลอดจนความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ 8 นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขต 1 ทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดสร้างการเตรียมความพร้อมในการอ่านออกเขียนได้ โดยมีการแบ่งระดับการเรียนรู้ออกเป็น 4 ระดับได้แก่ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ ภายใต้แนวคิด Gamification เรียนเล่นให้เป็นงาน โดยการบูรณาการเกมการศึกษา เพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Active Learning ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ ควบคู่ไปกับการเตรียมความพร้อมทางด้านคณิตศาสตร์ การคิดเลขเป็น ที่จะเป็นพื้นฐานในการต่อยอดไปสู่แนวคิดอย่างเป็นระบบของผู้เรียนในอนาคตครับ โดยมีการวางแผนสนับสนุนห้องเรียน Active Learning ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ภายในปีการศึกษา 2567 นี้ครับ จุดเด่นของสถานศึกษา ภายใต้แนวคิดโรงเรียนขยายโอกาสคือพื้นที่แห่งความหวัง สานฝันให้กับนักเรียนที่มีข้อจำกัดในการศึกษาต่อ ทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียน สร้าง growth mindset ให้กับนักเรียน เพราะเราเชื่อว่าเรียนคือเล่น เล่นให้เกิดการเรียนรู้ ภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกที่ให้การสนับสนุนและสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกัน ที่จะมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะทางด้านอาชีพควบคู่กับความสามารถทางด้านวิชาการและการเป็นพลเมืองที่ดีครับ โดยในปีการศึกษา 2567 ทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีครูและบุคลากรทางการศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระ มีการพัฒนาแนวคิดในการจัดการศึกษา ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของนโยบายและหลักการจัดการศึกษาที่เป็นสากลจนนำไปสู่การพัฒนาที่เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลที่สถานศึกษาต้องการพัฒนา สืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านนโยบาย ตลอดจนความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบันครับ ทางโรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้มองถึงการสนับสนุนผู้เรียน ให้มีเวทีในการแสดงออกสร้างประสบการณ์ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ในการจัดกิจกรรม เพื่อสนับสนุนทักษะเฉพาะด้านของผู้เรียนที่หลากหลาย ให้ต่อยอดแนวคิด และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน ที่จะบูรณาการไปยังหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะพิเศษของผู้เรียนครับ ตลอดจนความต้องการในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้อาคารสถานที่เพื่อจะสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ครบครันสำหรับผู้เรียน รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการพิเศษต่างๆ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในการนำไปสู่งานด้านการวิจัยการสอน การสร้างแนวคิดใหม่ กลไกการจัดการศึกษา ที่เหมาะสม และเป็นประเด็นท้าทายในบริบทของโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปครับ ข้อเสนอแนะด้านอื่นๆ การเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษา มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ ในการจัดการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ตลอดจนเรื่องของทุนการศึกษาของนักเรียนครับ หากได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอแล้ว จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดของตน เหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจของผู้เรียน เหมาะสมกับวัย ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนขยายโอกาส ผู้เรียนจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต และจะเป็นการสร้างแนวคิดในการทำวิจัย โครงงาน เพื่อส่งเสริมการผลิตสื่อการสอนที่จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาโรงเรียนขยายโอกาส ภายใต้บริบทที่ใกล้เคียงและสอดคล้องกับโรงเรียนบ้านหาดเค็ดต่อไปครับ ขอขอบพระคุณครับ